สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะ พบกับรายการนะคะ เลดี้บอย นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกกันนะคะ ไปใช้ชีวิตกันนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะ วันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างเราเอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ วันนี้ก็ประมาณ9 โมง 10 โมงนะนะคะ มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคนนะ เราก็ไปเจอกันข้างนอกเลยนะเลิศเลยล่ะ ร้านซ่อมรถแล้วนะคะทุกคน โอ้ย เรามาเปลี่ยนรถนะคะ เปลี่ยนโซ่รถนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะเราทำอะไรเสร็จแล้วคะตอนนี้
รอรถค่ะ
รถเราทำอะไรคะ
มาเปลี่ยนโซ่ค่ะ
เลิศเลยค่ะ เราไปที่ไหนนะ
จะไปคาเฟ่ค่ะบ้าน
และตอนนี้นะคะเราซ่อมรถเสร็จแล้วนะ ก็แอบ
โอ้เสียงเงียบเวอร์
นานอยู่นะคุณนะอยู่เลยล่ะตอนนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เราเจอกันที่คาเฟ่เลยนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนแผนกันก็คือเรามาธนาคารเสร็จแล้วนะ แต่ว่า ตอนแรกก็จะไปไหนคะคุณพี่
ไปคาเฟ่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แต่เราเปลี่ยนมาแผนมาธนาคารมาขอแบบทำเรื่องธุระนิดหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ เปลี่ยนแผนนะคะทุกคนตอนนี้คือ มาเดินตลาดเวอร์กูงงเลย น่ะเห็นไหม เธอแบบ
10 บาทรวมข้าว
ได้มาค่ะทุกคนตอนนี้
อันนี้ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นหมูเจ้า อันนี้ใช้ถูก
เลิศเลยนะคะ ว้าวไปแล้ว ไปกันค่ะทุกคน ไป ไปไหนต่อล่ะ
คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ที่ไหนคะคุณพี่รีวิวก่อนค่ะ
คาเฟ่ คาเฟ่เถื่อนค่ะ
อ๋อเถื่อนจริงๆเลยล่ะค่ะดูจากหน้าพวกเรานะ อุ้ยได้กับข้าวมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปคาเฟ่อีดอกงงปะคาเฟ่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งในคาเฟ่เลิศ
มีใครทำเหมือนฉัน
เลิศเลยล่ะค่ะ นะตัวนี้นี่คาเฟ่ก็จะถึงแล้วนะคะอยู่ข้างหน้านะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
ถูกต้องค่ะ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้เรามาถึงมาตามมาเลยค่ะ ว้าว เรามาถึงคาเฟ่ที่ไหนคือเปิดแผนเลยค่ะแผนเลยค่ะเลิศนะคะปะ โอ้ยแอร์เย็นเลยว้าวทุกคนขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ my god นั่งไหนคะ
อืมเนี่ยค่ะ
มุมนี้
อืม
สีดำหรือสี
อย่างนี้
นี่ ว้ายฉันนั่งตรงนี้นะ มา เดี๋ยวเราสั่งกาแฟกันนะคะทุกคน เดียวเลยนะคะคุณพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่ค่ะบล็อกวิกค่ะ อ่ะ
สภาพหน้าตากูเป็น
ไม่ค่ะมันแต่งได้อ่ะชิมคุณสั่งอะไรมาคะ
ตอนนี้สั่ง โกโก้โอ้โกโก้ค่ะ
ชา โกโก้โกโก้ชาเขียวนะคะอ่ะชิมค่ะทุกคนค่ะ
อร่อยแซ่บนัวค่ะ
ราคากี่บาทคะนี่
ราคาที่45 บาทค่ะ
ถูกต้องค่ะค่ะนี่ เก็บออกไม่ได้ เอ้า เธอ <laughs> เธอจะเก็บไม่ได้อ่ะ
คุณสั่งอะไรมาคะ
จะสั่งอะไรนะโกโก้มิ้นท์
แยกชั้นสวยมาก
65 ถูกเลยค่ะนี่ เราต้องหมุนเราต้องนี้ใช่ไหม อืม ไม่อร่อยอ่ะ
เขาไม่ได้ควรค่ะเขากินแยกชั้นค่ะเธอ
หรอ
เออ แหมผสมผสานหมดเลยค่ะอีดอก
ตัวนี้ราคา65 บาทนะคะลดนะคะถูกด้วยนะคะทุกคนค่ะไป
และเครื่องสำอางหน้า ธนาคาร
ฉันจะไปร้านที่อยู่
ไปแล้วพี่ยงมึงกะ
ก็มันถอดไปตรงนี้ได้
เออโอเค
ไปค่ะทุกคน ไปทุกคนไปกันเลยนะคะเราจะพาทุกคนไป อ๋อ ไปไหนคะคุณพี่
ร้านเครื่องสำอางค่ะ
โอ้โหดอกคนละบรรยากาศเลยนะคะปิดประตูค่ะ เธอไม่ต้องคัดเธอถ่ายเรื่อยๆเลยเข้าใจปะ
เออ
ไป
อุ้ย
โอ้โหบรรยากาศเป็นยังไงคะคุณพี่
ร้อนมาก
โอ้โห แผนร้านเลยค่ะคุณพี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนแผนไปสิคะ แผนไปนู่น เออ ตากล้องไม่รู้งานเลยนะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็ จะ กลับกันแล้วนะคะ เราก็ ไปเลยค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ
นี่ค่ะเราก็ไปไต่ต่อค่ะ
ร้านเครื่องสำอางค่ะ
ถูกต้องค่ะ ว้าย ว้าย ไม่ตาตกไม่ตาตกไม่ตาตก ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะคะทุกคน โอ้ย
เติมลงไปเก็บค่ะ
ให้เดินไปหรอ
เดินไปค่ะ
ตอนนี้นะคะ โอ้ยตากล้องก็ไปเก็บให้เลยนะคะ เข้าร้านสำอางเลยนะคะตอนนี้นะ สวัสดีค่ะ
คนสวย
ซื้ออะไรคะคุณพี่
มาซื้อต่างหูค่ะวันนี้ต่างหูสวยมากเลย
ว้าวสวย อันนี้คู่เท่าไหร่คะเนี่ย
คู่สาวบาทก้าหือ
20 บาทเท่ากับ
20ค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องนะ อุ้ยฉันขอ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราได้ช้อปปิ้งกระเป๋าไปแล้ว1อันนะคะ และได้มาราคาถูกมากเลยนะคะ59 บาทนะคะเราทำการเปลี่ยนลุคลักของเรากันนะคะทุกคนดู เลิศว่ะ ที่มาที่ไหนคะรีวิวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ DIY นะคะ
ถูกค่ะอยู่กับเราเลยนะคะ เลดี้บอย นะคะทุกคน วันนี้มาซื้ออะไรล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
กินยายุงเลิศๆเลยล่ะ
อย่างกูไม่ได้กินยายุงวะ
ไปเถอะไปดูของแต่งกันดีกว่านะคะทุกคนโอ้ยกว้างมากเลยนะคะทุกคนค่ะ เรา จะเดินดูอะไรกันเอ่ย เสียเงินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะมาเสียกี่บาทเราไปรอดูกันเลยค่ะดูของนะคะที่เราซื้อไป แต่มันก็ไม่เยอะนะคะ
แต่ก็เกือบ500นะคะ
ถูกค่ะเรามารอดูกันนะคะ 206 บาทแล้วนะคะทุกคน228แล้วค่ะเลิศเลยค่ะ40,000ไม่มีตังค์จ่ายนะคะ แปะไว้ก่อน นี่นะคะ261 บาทนะคะ เราก็รีวิว DIY แค่นี้พอนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเรานะทุกคนเขาไม่ได้จ้างเรามารีวิวนะคะทุกคนค่ะเราก็แค่นี้พอน้ำจิ้มนะเราก็ไปเจอข้างนอกเลยนะคะทุกคน ตั้งนาน โอเคเลยนะคะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยล่ะวุ้ยน่าอร่อยจัง
อันนี้
คุณพี่
แผ่นไว้เลยเจ้า อันนี้บริการขายไปไหนเจ้า
ว้ายเขาให้ฟรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วายร้านเขาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ไปค่ะได้อะไรคะรีวิวค่ะ
ได้ชุดค่ะเราจะไปถ่ายคาเฟ่กันนะคะ
เลิศเลยนะคะวันนี้ปิดคลิปไปก่อนนะ